สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ วันนี้มีรถ 1 คันที่เตรียมส่งมอบอีก 1 รุ่นนะครับ เป็นรุ่นกระบะช่วงยาวนะครับของทาง Ford 4 Wheel ด้วยนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นชุดแต่งรอบคันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยที่มีโปรโมชั่นชุดแต่งรอบคันเนี่ยชุดแต่งของคันนี้จะเป็นยังไงบ้างและสวยงามแค่ไหน พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับคันนี้จะเป็นรุ่นกระบะช่วงยาว 4 Wheel ของทาง Ford นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซี 170 แรงม้านะครับ 6 สปีด อย่างคันนี้มีการอัปเกรดไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟเลี้ยว LED นะครับกระพริบตามไฟเลี้ยวด้วย อย่างเลนส์โปรเจคเตอร์นี้ก็ทำไฟวงแหวน นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ ไฟหลอดข้างในจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ อาจจะเป็นสีแดงก็ได้นะครับ หรือสีน้ำเงินเหมือนคันนี้ก็ได้นะครับ มีเพิ่มเติมไฟตัดหมอกหน้าให้นะครับ เดิมคันนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกหน้า ก็เพิ่มเติมไฟตัดหมอกหน้าให้กับคุณลูกค้าด้วย สังเกตว่าจะเป็นเลนส์แบบลูกแก้วด้วยนะครับ เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์ ช่วงยาวฟอร์ดกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ กันรอยขีดข่วนได้ดีนะครับเผื่อเอาไปลุยเอาไปใช้งานหนักก็ไม่ต้องกังวลเรื่องริ้วรอยต่างๆนะครับ มีการเปลี่ยนล้อแม็กให้กับคุณลูกค้านะครับ คันนี้ใส่แม็ก 18 ให้เลยนะครับ เป็นแม็กของ Cosmic นะครับยาง Monster สเปคยางก็จะเป็น 265 60 R18 นะครับ ใช้งานลุยๆก็ได้ขับในตัวเมืองก็นุ่มนะครับ เงียบด้วยนะครับ รุ่นกระบะช่วงยาวได้ไฟเลี้ยวมาแล้วนะครับ ตรงกระจกมองข้าง กระจกมองข้างก็จะมีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ มือเปิดประตู สีดำด้านนะครับ เพิ่มเติมตัวเบ้ามือเปิดกันรอยให้กับคุณลูกค้า เผื่อเปิดประตูป้องกันรอยจากเล็บ หรือว่าสิ่งมีคมอื่นๆได้เลยนะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้นะครับ แล้วก็กันสาดประตูนะครับ ช่วงหน้าร้อนก็มีโอกาสได้ใช้นะครับ หรือช่วงหน้าฝน ก็ได้ใช้งานได้เหมือนกัน ติดตั้งฝาปิดถังน้ำมันให้กับคุณลูกค้านะครับ กระบะช่วงยาวของทางฟอร์ดก็จะเป็นมีราวยึดนะฮะ หรือผูกรัดสิ่งของนะครับ ยาวตลอดทั้งท้ายกระบะเลยนะครับ ก็สะดวกนะครับเวลาเราจะยึด จับหรือมัดตรงไหนก็ทำได้เลยนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับมีการตกแต่งตัวไฟ LED ให้กับคุณลูกค้านะครับเหมือนรุ่น Wildtrak เลยนะครับ อัปเกรดเป็นไฟ LED ให้เลย สวยงามแล้วก็ชัดเจนนะครับเวลาวิ่งกลางคืนเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับ ตัวอักษร Ranger ด้านล่างเนี่ยก็ติดอะคริลิกตัวอักษร Ranger เป็นสีดำตัดกับพื้นผิวของตัวรถด้วยนะครับดูโดดเด่นขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ ครับสำหรับด้านในคันนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนเบาะหนังให้กับคุณลูกค้านะครับเป็นเบาะ สีดำเดินตะเข็บได้สีแดงให้กับคุณลูกค้า นะเพิ่มความโดดเด่นให้กับห้องโดยสารนะครับแล้วก็ดูทำให้ห้องโดยสารไม่ดูจืดจนเกินไปนะครับ เพิ่มเติมกล้องบันทึกการเดินทางหน้าให้นะครับยังไม่ได้ติดตั้งเดี๋ยวจะติดตั้งให้กับคุณลูกค้านะครับ ช่วงยาวก็ได้ทั้ง หน้าจอสีมาแล้วนะครับเป็นหน้าจอ ดิจิตอลนะครับ เป็นหน้าจอสีขนาด8นิ้ว พร้อมจอกลางนะครับ multi-touch เช่นเดียวกันนะครับขนาด 10.1 นิ้วเมนูภาษาไทยด้วยนะครับ เชื่อมต่อ Ford Plus ได้นะครับ เผื่อสั่งงานล็อกรถปลดล็อกจากมือถือได้เลยนะครับแล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดนะครับ มี diff lock มาให้แล้วนะครับล็อกเฟืองท้าย ไฟฟ้านะครับใช้งานง่ายนะครับ ปุ่มปรับ 4 Wheel ก็เป็นแบบปุ่มปรับไฟฟ้าใช้งานง่ายเช่นเดียวกันนะครับแค่หมุนสุภาพสตรีก็ขับได้นะครับ สำหรับคนขับรถใหม่ๆก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับ หมุนได้เลยนะครับจะใช้งานกรณีที่ ด้วยรอบของมันยังเข้าไม่ได้มันก็จะ save ตัวเองไม่ป้องกันตัวเองเข้าให้ไม่ได้นะครับก็ป้องกันเกียร์พังได้อีกแบบหนึ่งนะครับ คันนี้ได้ไฟหน้าออโต้แล้วนะครับ แล้วก็มี แอร์แบ็กคู่หน้าระบบเบรก ABS นะครับ ครับจบแล้วนะครับกับรุ่นกระบะช่วงยาว Ford 4 Wheel คันนี้นะครับ จัดโปรโมชั่นแถมฟรีชุดแต่งรอบคันเลยก็คุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรติดต่อหาผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่น Ford สุดคุ้มครับ 0996265262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่น Ford สุดคุ้มครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนหรือว่าแคมเปญไหนที่จะนำมาแนะนำหรือแคมเปญพิเศษพิเศษจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ